สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับ Citroën ซี สาม Aircross สองพันยี่สิบห้า รถ เอส ยู วี ขนาดกระทัดรัดที่มาพร้อมดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ตอบโจทย์การขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล Citroën ได้พัฒนา ซี สาม Aircross ให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากขึ้นทั้งในด้านดีไซน์และการใช้งาน เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Citroën ซี สาม Aircross สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงให้ดูทันสมัยและโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวพร้อมโลโก้ Citroën แบบใหม่ที่ดูกลมกลืนไปกับเส้นสายของตัวรถ ไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่มีความเพรียวบางและส่องสว่างได้ดีขึ้นช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ กันชนหน้าถูกออกแบบให้ดูแข็งแกร่งและมีสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและสปอร์ตมากขึ้น ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วได้รับการออกแบบใหม่เพื่อให้ดูทันสมัยและช่วยเสริมสมรรถนะในการขับขี่ ด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่มีรูปแบบโค้งมนให้ความรู้สึกหรูหราและโดดเด่นบนท้องถนน กันชนท้ายได้รับการออกแบบให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้นช่วยให้ตัวรถดูมีมิติมากขึ้น เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสาร Citroën ซี สาม Aircross สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงให้กว้างขวางขึ้นและมีวัสดุพรีเมียมมากขึ้น คอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาด สิบ นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายช่วยให้การเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่ายและสะดวกขึ้น ระบบเสียงระดับพรีเมียมช่วยให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความบันเทิง เบาะนั่งได้รับการออกแบบให้มีความสบายมากขึ้นพร้อมวัสดุคุณภาพสูงและการรองรับสรีระที่ดีเยี่ยม เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้และมาพร้อมฟังก์ชันอุ่นเบาะสำหรับการเดินทางในสภาพอากาศหนาวเย็น เบาะนั่งด้านหลังสามารถพับได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระให้มากขึ้น ตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลาย ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone ช่วยให้ผู้โดยสารด้านหน้าและด้านหลังสามารถปรับอุณหภูมิได้ตามต้องการ มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังเพื่อเพิ่มความสบายในการเดินทางที่ยาวนาน พื้นที่เก็บของภายในห้องโดยสารถูกออกแบบให้มีความกว้างขวางและสามารถใช้งานได้อย่างคุ้มค่า ด้านสมรรถนะ Citroën ซี สาม Aircross สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ได้รับการพัฒนาให้มีความแรงและประหยัดน้ำมันมากขึ้น โดยมีตัวเลือกเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตรเทอร์โบที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้า และแรงบิด สองร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ลื่นไหลและตอบสนองได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ต้องการความประหยัดและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซี สาม Aircross สองพันยี่สิบห้า ยังมีตัวเลือกขุมพลังไฮบริดที่ช่วยลดการปล่อยมลพิษและเพิ่มระยะทางการขับขี่ให้ไกลขึ้น โดยเครื่องยนต์ไฮบริดสามารถวิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าในระยะสั้นๆ เพื่อช่วยประหยัดน้ำมันในการขับขี่ในเมือง ระบบการสะเทือนของ Citroën ได้รับการปรับปรุงให้มีความนุ่มนวลและเกาะถนนได้ดีขึ้นช่วยให้การขับขี่มีความมั่นใจมากขึ้น ระบบพวงมาลัยไฟฟ้าถูกปรับจูนให้มีความแม่นยำและตอบสนองได้ดีขึ้นช่วยให้การเลี้ยวและควบคุมรถเป็นเรื่องง่าย ในด้านความปลอดภัย Citroën C สาม Aircross สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้า และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติที่ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัยช่วยให้รถอยู่ในเลนอย่างปลอดภัยมากขึ้น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันที่ช่วยปรับความเร็วตามรถคันหน้า เพื่อให้การขับขี่เป็นไปอย่างราบรื่นและปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การจอดรถและถอยหลังเป็นเรื่องง่ายขึ้น ระบบตรวจจับมุมอับสายตาช่วยให้การเปลี่ยนเลนปลอดภัยมากขึ้น และเซ็นเซอร์ช่วยจอดที่ช่วยให้การเข้าจอดในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่าย Citroën C สาม Aircross สองพันยี่สิบห้า เป็น เอส ยู วี ที่เหมาะสำหรับคนที่มองหารถที่มีดีไซน์โดดเด่น เทคโนโลยีทันสมัยและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมในทุกการเดินทาง หากคุณกำลังมองหารถที่ขับขี่สนุก ประหยัดน้ำมันและมาพร้อมฟีเจอร์ความปลอดภัยที่ครบครัน นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดของปี สองพันยี่สิบห้า